สวัสดีตอนบ่ายๆครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสอยู่คอกควายคือเก่าครับ เบิ่งช่างเพิ่นต่อกระเลิบหลังคาบ่ทันได้ถ่าย
เฮ้ยเฮ้ยลงขี้บนกระหาทำศาลาวัด ศาลาลงธรรมดา
สร้างว่าคอกควายหยังปานศาลาลงทำวัด
จะตีอันเดียวให้ได้หัวไปนะใจบ่เขาจะตีทั้งหัวให้ตัวตีทั้งตีกับตัวนี้ ให้มันหัวทั้งด้านแย่มขึ้นไปถึงตีตัวนี้นะพอมันยืดตีไปข้างในน่ะเลยเอาขึ้นทางไหนก็ขึ้น บันไดกูดิ ไปแล้วบันไดมาอะไรมาเนี่ยไปแล้วเขาจะตีตัวไหนไปให้อันตะปูตัด
เอออย่าฝากเย็นๆโอ้ยน้ำพอได้กินอยู่เฮ้ย
ไม่เพิ่งเย็น
หัว
คุณจะโต๊ะกันอ่ะ
มุงข้างนี้อะครับมื้อนี้มื้ออื่นก็สิได้
เขาบอกห้องติดตะปูบ่มีเลย
เฮ็ดอีกข้างหนึ่งมื้อ
ซื้อมาละฮั่นน่ะ ก็กำลังตีอยู่ เออสังกะสีเลยก็ได้ สังกะสี
มื้อสิได้ต่อข้างนี้ครับ
โอเคไปไหมไปปูก็ได้
จากหมาจากไก่อยู่นำมื้อนี้ควายก็เลี้ยงหมาก็เลี้ยง ไก่ก็เลี้ยงโอ้ยว่ามีแต่แนวเลี้ยงครับ เลี้ยงฮอดคน
มีน้ำอยู่บ่มี
เปิดเปิดฝานะครับ เปิดฝาออกมา
น้ำจะต้องบ่ไหลสิบ่มีน้ำเยอะ
ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ กดติดตามให้นำแหน่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ